สบายดีพี่น้อง
นั่ง
สบายดี เอฟ ซี ทุกท่าน มื้อนี้สาวสุพีมากิน มากินบุญบ้าน บุญบ้านบ้านไอ้กล้วยพี่น้องเจ้าภาพ ไอ้กล้วย เอาถ่ายก็บ่บอกบ่กล่าว
ไหน
ถ่ายรูปก็บ่บอกลักถ่ายเอาอีกเด้
โอ้เด้อจำน้อย จำน้อยซะ
โอ้
เอาไม้ก่อน
จะมีหยังให้น้องกินนะโทรมา มาใกล้ๆจังได้พี่น้องไอ้บ้านกา ไกลกันเติบ มื้อนี้มาบ้านเก่าวาสนาบ่ได้มาแต่เฮิงเลย ป้าตัวนี้แห้งนุ่มถ่ายกล้องตัวนี้ก็ โอ้ยไก่ให้เฮาเว้าแน่เว้า
โอ้มางามใจใช่ป่ะ
เอาบ่เอาลบไหมเอาไหม
เอาเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
ปากเว้าก็แจ๊ะอยู่
เอามาแล้วอันอันนั้นก่อน เบิ่งมา
โดนๆมาเทื่อหนึ่งเพิ่นก็ขอถ่ายรูปได้เพิ่นได้ บ่ได้ขอเลย
หอบต่อไปแสงกล้วยร้องเพลง
น้องและติน้องและติขอ มากับตากล้องคือเก่า
สายันนั่น
ใส่ไหลตากล้อง
ร้อง หยังก็
นวด
สาวสองเมือง
เอาคือมืดแท้
สบายดีพี่น้อง
ไป
แล้วก็จันสุบันพี่น้อง หนาวคือเลี้ยวแท้
โอ้
กล้องเจ้า
มามาสิลึกแต่นานเกี่ยงไปไล่อยู่
<laughs> เที่ยงไปลอยอยู่โก้ยอย่างเนาะ
บัดแปลงบัดแปลงบัดแห้งได้นี่
อืม
บัดแปลงยังงามได้นี่
ตัวจริงบ่งามรูปงามก็อย่างมัน
จังหน่อยนี่ อืม
เหรอ
นี่ถ่ายมาหมองเขากินเขาวนี่
โอ้ก็บ่ได้เกี่ยวกับเจ้า
พี่เจ้าอย่าเขากล้องของเขามาพี่
บ่แม่น
อันเด
เอ๊ะ
เขาตะไคร้กล้วยสองคนก็พอโอ้โหส่งให้เฮาหน่อยเด้อ
งามเนาะ อืม
โอ้ย
ไม่ได้
เข้าใจ อันถ่ายทางถ่ายทางควงให้เฮาดูสิเป็น
หนึ่งสองสามสี่
ของข่อยนี่วะ
หนึ่งสองสาม
เออหาควงมือคือเฮาเฮ็ดนี่นี่นี่ถ่ายแบบนี้
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ปิ้นแนวนี้
ข้างๆนี่
อ๋อ
เอา
แบบนี้ ถ่าย
ฮัลโหล
มาเด้อพี่น้องมากินข้าวเด้องานบุญบ้าน ไอ้กล้วยบ้านน้องบัวทา
เด้ แต่งแล้ว
เออแต่ละส่งให้น้องนะ ก็จะมีดาด เนื้ออีกแล้วพี่น้องแล้วก็ข้าวปุ้น ปลาก็เหลือแต่หัวมันบ่นี่นะกับก้างไอ้กล้วยกินเบิดปลาเฮา
<laughs>
โอ้เหลือแต่หางไว้ให้กิน
บ่ยังอยู่ยังอยู่ บาง
หอดบุญเดือนหกยามฝนตกคำพื้นน้องเฮียนสะเอินจนใจเจือนหนาวคักแท้น้อ บ่เห็นผู้บ่าวให้ยาวๆตัวน้องมารอบ่รู้ตนน้องบ่เจ้าผู้ต่อตอนรอรอรอเดี๋ยวเบิ่งคนหา เสียงดัง ต่ำดังต่ำดังตั้มกะละว่าดังต่ำหิมาลมบุมบามคนวิ่งสนั่นเสียงดังต่ำหิมาลมบุมบามคนวิ่งสนั่นมุ่งพยานไฟแตกอยู่หันก็เลยยันสังสายคือจะไงจูบใส่ตำใจเจ็บคักหลายนั่นแหละคำคักหลายพี่ชายลืมน้องเนื้อของน้องกับคำบอกของเพื่อนพ่อกระเทินอย่าเบาให้นางเศร้าห่วงหา เห็นบังไฟแสนตั้งท่าสามสองหนึ่งไป อยากผูกหัวใจใส่บังไฟลอยไปน้ำลม ละละลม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 สีฟ้าดังมาทุ่มทุ่มละละลอยลอยไปตกบังใจอายลูบลมทั้งหลายเที่ยวเว่าเที่ยวจมลงคาลม บ่สมคำจา เหงื่อกระเซ็นไหลเต็มกายา ทั้งน้ำตาไหลอาบลิ้นลอง คิดทอดแด อ้อยกอดแค่บ้านจง โอบแขนนวลอนงเดินดุดงพง
เออเอาแม่ใส่ยัน
ไพร กราบไหว้องค์หลวงพ่อยอดรวย
เออ ก้อนเกี้ยวรถ
ให้ท่านช่วยความรักเรายืนยาว
ก้อนเกี้ยวก้อนเกี้ยว
อุกใจเด้ ความหักมาลงเท้าย้อนผู้บ่าวเห็นมาลาใจดำ บ่จำเลยบ่ สัญญา งานน้องมาครบรอบหนึ่งปี อายเอ้ยสร้างมาเป็นสี
ได้ที่แล้วได้ที่แล้ว
สายลมวีวีน้องนี้ยังเฝ้ารอ พ่ออยากปล่อยเอินหูเอินหาว่าจะบ่แอนละปานแฟนแฟนปูหรือไปอยู่สาวอื่นทางไกลทุกหัวใจหลายเด้ทางน้องลบตีต้องดังมาบ่อยบ่อยบ่ละมาบ่อยบ่อยใจบ่อยละแบ่งแง่เงียงห้องลมต้องด้วยใจ อยู่ไหนน้องรองแสนสนลานตำดงตำป่าตำดอนข้ามภูเขาเราพาภูแก้มปลาไหลขึ้นมาในทอนมากอดหอมแก้มอ่อนๆมากอดหอมแก้มอ่อนๆในฝนอ่อนซอนอายเคยดอน สายลมต้นผู้ดังตามสายลมต้นผู้ดังตามกับผู้ข้ามบ้านอายแนวนาแสงเงินสังลมลมเย็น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 ได้ยินเอินได้บ่น้องน้องมารอพี่ชายคือเก่าภาคสองเอาอย่าให้เพศบางให้เคลื่อนมาทางสีเมืองเด้อ สีเมืองเด้อ
ต่อต่อบังไฟแสนเลยเด้อ
กินเลี้ยงสังสรรค์กันเล็กน้อยพี่น้องเป็นบุญอ่า บุญกลุ่มเขา อยู่บ้านหัวหน้า
เสียงบังไฟเสียงบังไฟ ซื้อไม่แม่บ่
เป็นปิ้งพี่น้องบ้านนี้
ซื้อไม่ไหม ฮะ สองร้อยแปดสิบของข่อยใส่
มาแบบใหม่แล้วกินเบิดมื้อ
ของข่อยใส่นี่สองร้อยแปดสิบบาท
ตาลายแล้วบ่จักอันนี้ สีซึมๆนั่นแหละโทมเอ้ยเมื่อบ่ได้ดอกมื้อนี้ นอนอยู่พี่แหละนอนบ้านป้ากล้วยนี่ล่ะ
บ้านพักป้ากล้วย
<laughs> คือว่าอ้วนกว่าเก่าเนาะมาไปเนาะ ไอ้กล้วยนะมาเด้อเนาะบ่เฒ่าจักเทื่อ
ตุ้ยแล้ว
เป็นอ้ายเฮาตลอด
ธรรมดาห้องพ่อแล้ว
บ่ได้ให้เอิ้นพ่อได้ ให้เอิ้นอ้าย <laughs> อ้ายตั้งแต่วันแรกที่เจอกัน
เออ ทีมงานทีมงานเย็นตอน
บ่แม่ ทีมงานเย็นออนซอนพี่น้องจ้าพี่น้องตั้งแต่ข้าวยังมักส้ม ตั้งแต่กี้
แต่ข้าวเอ่อ
ตั้งแต่เข้าไปตรงกลาง
ผู้บ่าวเฮิมกับผู้สาวหน่อย
อ้าวผู้บ่าวเฮิม
นางเอกกับผัวแล้วนางเอก
นางเอกจะเอาผัวปะ <laughs>
เนี่ยก็พอดีเนาะเบอร์ L เนาะน้ำเอ้ยเบอร์ M
นี่เลยเอฟ ซี ตัวจริง
โอ้ยสายยันไม่อยากมาพี่
<laughs>
ไอ้สายันนะมาเอาอยู่บ้าน
สายันถามน้ำลัง
เอาไม่ก็ได้
มาแต่ประเทศ
เออดอกเมื่อก็ลูกพี่เจ้าแหละ
เอาพ่อไอ้ไอ้บ้าน
เอาว่าว่าสิถ่ายรูปนะไอ้สายัน
เพิ่งดูของไอ้กล้วยนะไอ้กล้วยเจ้านะ
ฮะ
ไอ้กล้วยใส่ไอ้เบิ่งดู
อ่า
โอ้ยมันตัวใหญ่อยู่
ไอ้ก้อยมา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 ไว้มาถ่ายให้น้องนั่งน้ำแน่
มาลงมาได้ก็เจ้าแน่ พี่เซนเตอร์ก็เจ้าแน่เออ
เอาเหรอ เอาพี่ยัน
อา
ได้งามมาใส่สีชม่พู
อีหล่อนมันเองว่าจับเป็นผู้บ้าไปอยู่
มา
โปรโมทให้น้องในเด้อ
โอเคโอเค
เจ้า โอ้คนยังเมืองเจ้าอยู่เด้อ
นะอ่าขอบใจขอบใจอ่าได้ละ
อาหาร
อาเจ้ามีสว่าง
ใส่ไหม
บ่าวเตี้ยบ้านนาภาษาไทย
เอา
ฮะ
บ่าวเตี้ยบ้านนาภาษาไทย
บอเตี้ยบะ บอเตี้ยบันนา
ภาษาไทย
ปอเตี้ยบ้านนา
อาเทนาเจ้ากับเอฟซีข่อยในเด้อนางเตี้ยคอหลอ
เราจะใส่เอลได้
เออ
ลองมึงดูหาใส่
ก็เท่าคนรอตามมันปากก็ตั้งชื่อตา
ตอนแรกบ่ได้เขามาถ่ายเอาจากน้องมันบ่ใส่มื้อนี้
หน้ามาอาจารย์กล้วยมาบ้าอาจารย์กล้วยใส่กับกระลอกคือกัน
ใส่เป็นโต
ถ่ายถ่ายคนละอย่างไหนอย่ามาไกล
นี่แหละ
เจ้าไปผูก
ไปสายเอานะ
เจ้าไปกับเขา
เออมาโอเค
เอาเมื่ออะไรบักเน่านะ
นี่ค่ะเป็น
โอเคได้เสือ
หัวเป็นประจัก
นี่ได้
คนละโตหอมโคบกันพี่น้องเอ้ย
อ้ายก็ได้เสือคนละตัวแล้วก็
อืม
อันจันสุบันน่ะไม่ไหวมื้อน่ะ
ปอเตี้ยกับอ่าอาจารย์สายันสาวมือ
เมาปะนี่
อยู่ไก่เจ้าก่อน
น่ะ
เอาให้ผู้อยู่ไกลก่อนเฮาบ่
อืม
เจ้าซุมเจ้าอยู่ใกล้กันอยู่
ค่อยสิได้ลงมาหานะ
ไม่ใช่ไว้คุณพี่
เฮ็ดอีกอยู่สี่สิบโต
โอ
เฮาบ่อยู่นี่เฮาก็
้
มาแต่ไทยเด่นแฟนไทย
ตู้ติเฮาซอหยัง
พี่น้องคะมื้อนี้มาฮอดอันออกจากเฮือนนั่น หัวหน้ามองไปกิน บุญบ้านอันเพิ่นแล้วก็พากันมาแวะกงพะนัง กงพะนังสร้างหนังพี่น้องจ้าเบิ่งได้เลยจ้าสร้างหนังสวยงามมากๆเลย
ชอบแม่
เจ้าสาวสองเมือง
ทางนี้เพิ่นลิปซิงเพลง บ่แม่นลิปซิงดอกร้องสดๆเลยโอ้
อยากเป็นคู่ความนวลน้องเขมรและลาว
สายันกับอันมือกลองเพิ่นก็ได้ พู้น
เชื่อมความแตกลาวดีดังคราวเมื่อครั้งผู้เฟือง แม้นมีลูกเต้า กับแม่สาวชมงามสองเมือง จะเป็นโซ่ทองเส้น
บรรยากาศแบบ โคตรดีเลยพี่น้อง
เครื่อง สุดข้ามเมืองให้ดี กันนอ ลูกโตก็จะ ลูกอาจได้เป็นผู้นำ สายเลือดแห่งเมตตาธรรม
ตอนนี้สายันกำลังถ่ายเอ็ม
คงดำใจเหมือนไทยผู้พ่อ
วี
เรื่องคานคงจบ
<laughs> ตากล้องของเรา
เรื่องชวนล้อก็คงไม่
สบายดีพี่
ก่อ
ป๊า
น้อง
พอลูกสองมือ
ดโถเพิ่นคือเอาคักเอาแน่แท้
นั่นหนอ
พู้นแหล้ว
ต้องคิดถึงพ่อที่พ่อ
คันเราอยากร้องนะ ข้อยบ่ได้ถือศีลมานำ
เป็นไทย แม่แก่สี
โอ้ โอ้ละเนาะ โอ้ ละเนาะ นี่เด้งามมุมนี้งาม
บ่น่าเชื่อสิได้พ้อกัน
นะ บังเอิญบังเอิญเนาะ มาเอาทางหน้าหน่อยดูพากันยืนจุ่มกัน แต่ว่าสิถ่ายลง YouTube เลย หัก
ไปยันละไปนุกกล้องอยู่ได้มา
ไกลๆไอ้บ้านบ่เข้าบ่ คากล้อง ขึ้นมาอยู่จุดนี้นะคักอีหลี แสงตะเวนจ้านี่ อืมข้ามไปหันบุ่งช่วย บ้านบุ่งช่วย โอ้ย คักอีหลีพี่น้อง บ้านบุ่งช่วยบ่ ไปได้สบายบ้าน เจ้าพาไปยังพุ่นน่ะ มึงในความสูงมันน่ะเป็นโศกเป็นเหว เขาเจ้ากะ
จดเลยเนาะที่บริจด
จอดแล้วนี่กี้บนจอด เป็นอย่างนั้นมันจะจอด
เฮ้อจอดแนวใด
เนี่ยหินที่ห้างห้างเป็นว่าวันนี้วันนี้ที่จอดนะคือเดียวนี่
ไหน
อ๋อ
นิสัย
นี่
เว้าไป
ตะกี้เออตะกี้ห้างเป็นว่าผู้
เออจะกี่ห่าง
เออ เอาก็สิใหญ่ไปหินใหญ่ออก
เว้าไป
อันนี้จะจะทำอีกนะ
หันเด้
ตัวคณะบ่เตีย
บริตัวดีเลยเอามาเปิด
แต่กี้น่ะห่างเป็นว่าเดี๋ยวนี้น่ะเรือ
งาน
เรือพอคือ
จอดกัน เออใกล้สิจอดกันแหละ
พนัง
ไอ้ ตะกี้เนี่ยเต้นบุกามแล้วนี่
ก็สิแม่นถ้าเขาเจ้าเฮ็ดจุได้เฮ้ยเห็นเด้
ผมนี่จอดกันเลย
หั่นน่ะเขาเจ้าเฮ็ดจุแล้วหม้อน่ะยาวออกมา
จักที่มันตัวระยะออกมา
ห้อยหม้อนั่นแหละ
หินโป่ง
ตัวนั้นโผล่มาเนาะ
หินโป่งอืม
แท้ว่าสิบัน
แม่นอันนี้บ่ตัวเอานี่ก็จื้ออยู่สายันก็
บ่ตัวนะ
คอยเมื่อพุ่นก็สิแม่น
จื้อถามว่าสายัน
โอ๊ย
ใช้บุ
ไอ้บางเจ้าอย่าไปเหยียบกว่าพระราชลงหันได้น่ะ
น้องสายัน ที่สายันแกจื้อคือกันเนี่ย
เฮ็ดบันไดนั่นเนาะ
สว่าเป็นตาย้านแท้
รักษาจังไงได้
ขอเบิ่งหน่อยเด้อเทวดาเอา กลับเลยเด้อพี่น้องค่ะ ไป ไป โอเคพี่น้องมานี่สาวสุริจะกลับก่อนเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แน่ เป็นกำลังแรงใจเด้อมื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งช้างนั่งพี่น้องจ้า พามาเบิ่งช้างนั่งอยู่ที่กงพระนัง กงพระนัง บ้านหนองบัวถ่าเมืองสองคอนพี่น้อง แขวงสะหวันนะเขต อยู่ทางใต้พี่น้องลงมาทางใต้ พี่น้องอยู่ไกลอยู่ไกลมาเล่นมาเบิ่งได้เด้อพี่น้อง ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยจ้าเป็นกำลังแรงใจเจอกันคลิปหน้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย